FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านทุกคนนะครับ ในช่วงเวลาพักผ่อนของ FC หลายท่านและ FC หลายท่านยังทำงานอยู่นะครับ ผมให้ FC ชมพระเครื่องสำคัญและนิยมมากๆ และหายากมากๆนะครับ และเป็นเหรียญขององค์เกจิสายภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานจังหวัดบึงกาฬนะครับ ซึ่งจัดสร้างขึ้นในโอกาส 3 ปี สถาปนาจังหวัดบึงกาฬ 23 มีนาคม 2557 นะครับ ในกล่องบรรจุเดิมๆนี้นั่นคือเหรียญรุ่นสร้างบารมีหลวงปู่ทองพูลสิริกาโมนะครับ ซึ่งมีนะครับด้านหน้านั้นนะครับเป็นเหรียญไม่มีห่วงนะครับ ประทับรูปเหมือนองค์หลวงปู่ทองพูลสิริกาโมนะครับ และก็มีอักขระยันต์ทั้งสองข้างของชื่อท่านและมีจารึกข้อความบกคือตัวย่อของบึงกาฬนะครับ และด้านขวาของเหรียญนะครับ คล้ายๆเป็นลายเซ็นลายมือขององค์หลวงพ่อนะครับ และผมพลิกไปชมเหรียญนี้นะครับ ด้านหลังนั้นนะครับ มีอักขระยันต์ปรากฏอยู่ด้านบน และจารึกข้อความ 3 ปีสถาปนาจังหวัดบึงกาฬและมีศาลากลางจังหวัดอยู่นะครับ ตรงกลาง 23 มีนาคม 2557 นะครับ งดงามคมชัดเข้มขลังมากๆ เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ ซึ่งหลวงพ่อทองพูลหรือหลวงปู่ทองพูลสิริกาโมนั้น ท่านได้ละสังขารในปี 58 เหรียญนี้ทันหลวงพ่อนะครับ และเป็นเหรียญนิยมบางที่บางแห่งนะครับ ได้มีการเปิดเคาะประมูลกันเลยนะครับสำหรับเหรียญรายการนี้ เพราะเหรียญเนื้อทองแดงเหรียญนี้คมชัดและชัดเจนมากๆ ผมไม่ต้องอธิบาย FC ว่าคมชัดชัดเจนและเข้มขลังขนาดไหน แค่ FC เห็นแค่นี้นะครับ ก็ถือว่านะครับงดงามและเข้มขลังมากๆแล้วนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ